โห
<laughs>
แต่คนจะเลือกปะวะตัวเนี้ย
กูว่าเลือกแต่ตัวไหนก็ไม่รู้
<chuckles> พร้อมแล้ว
พร้อมจ้
กูไม่ไปตี
ไม่ผิด
า
บอสขอร้องนะ
หรอกมั้งลูกข้อเนี้ย
ไม่มีฉันไม่มีอะไรเด็ด
ไม่เกี่ยวเหรอเนี่ยกดเลยไหม <chuckles> Raiden เนี่ย
ไม่เอา
<laughs> เออว่าใจ
<chuckles>
ขอนิยามความว่าสั้นว่าแบบไม่คือไม่เลยไหลใช่ไหม
skinhead อะ
สั้นโอ้โหเดี๋ยว <laughs>
skinhead ไม่มีนะเกมเนี้ย
กูอาจจะรอดแล้วหรือเปล่า <chuckles>
ตรงปะ
ไม่ตรง ไม่เป็นไรดีมยืนตรงไหนสักตรงเดี๋ยวพวกกูปรับเอง อยากได้ขาไม้แบบหนีบโต๊ะมากตอนนี้แบบตั้งโต๊ะมันวางแล้วชีวิตมันลำบากเกิน
เหมือนกันกูต้องย่อคอไปคุย
โย
เออกูต้องแบบยืดคอไปทางซ้ายอ่ะแล้วตาเขไปทางขวาเพื่อมาดูคอม
<laughs>
โอเคเอายัง โอ๊ย
เนี่ยมันแดกหัวมึง
กูเอาเด็กหัวโอเคมาข้อแรกก็คือ
กติกามีอยู่ว่า
มีอยู่ว่า
เราจะต้องเลือกตัวละครให้เหมือนกัน แต่ประเด็นคือเราจะต้องเลือกตาม keyword ที่มีมาให้ ยกตัวอย่างเช่น จะต้องเลือกตัวละครที่อยู่ใน
เช่น
Mondstadt ใช้ดาบเล็กและเป็นผู้ชาย แต่การเลือกตัวละครนั้นๆ จะต้องคำนึงด้วยว่าเพื่อนของเรามีตัวละครนั้นหรือไม่ โดยเราจะแบ่งการเล่นเป็น 5 รอบ และจะมีการเก็บคะแนนในทุกรอบเพื่อหาคนที่มีแต้มน้อยที่สุด ถ้ามี 2 คนคะแนนเท่ากันจะมีการเพิ่มรอบตัดสินสุดท้ายเข้ามา โดยผู้ให้คะแนนสูงสุดจะเป็นคนตั้งโจทย์ขึ้นมานั่นเอง คนที่มีแต้มน้อยที่สุดก็จะกลายเป็นผู้แพ้และถูกทำโทษต่อไปจ้า
เป็นผู้หญิงมีสีแดงในตัวและสีผมก็ต้องมีแค่สีเดียวเท่านั้นด้วย
โห
<laughs> ผู้หญิงสีแดง
ใช่
ผมสีเดียว
ใช่ไม่มีห้ามมีแซม
แซมซาร่า
ไม่เกี่ยวกับผมครับ
<chuckles>
เฮ้ยอันนี้ก็สีเดียวอยู่นะ
นี่สีแดงไอตัว
เออ
ไอสิ่งที่มันแบบว่าเป็นผมเฟดๆนี่นับเป็นสองสีป่ะหรือว่ามันเป็นเรื่องของแสงและเงา
ผมสีเดียว ก็นับเป็นสองสีก็ได้มั้งคือถ้ามันเฟดแบบชมพูม่วงเงี้ยมันคงไม่ใช่แสงและเงาแล้วอะอะไรเงี้ย
เอม แต่ถ้ายังเป็นโทนเดียวกันก็นับว่าเป็นสีเดียว
อะไรวะ
อันนี้เป็นเรื่องของศิลปะละใครมองแบบไหน
เออ จริง
เชี่ย
อันนี้มันนับเป็นกี่สีวะ
นี่แหละ แต่คนจะเลือกปะวะตัวเนี้ย
กูว่าเลือกแต่ตัวไหนก็ไม่รู้
<chuckles>
กูว่าคนนี้ <coughs> เอิมกูเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกันโอเคทุกคนทำแล้วนะ
<chuckles>
นะอ่ะฮะ
โอ๊ยหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
กูว่าคนนี้กูเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกัน
<chuckles> กูมองว่าเป็นสีส้มมาดิ
จริงกูก็มองว่าเสียงหลิงสีส้ม
ตอนแรกกูจะเลือกแอมเบอร์มาด้วยแต่ว่าได้ยินกาบอกว่าตัวนี้มันจะมีกันปะวะกูเลยแบบเอ๊ะแสดงว่าทุกคนไม่ได้เลือกแอมเบอร์แน่เลยวะ
<chuckles>
เอมเบอร์มีทุกคนดีตัวแจก
ไม่ทุกคน
ไม่พอ
มีทุกคน
ถ้าทุกคนเลือกแอมเบอร์มันก็จะแบบว่า no doubt ไงว่าแบบมันจะมีตัวนี้กันปะวะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะกูนึกว่ากูพูดให้มันง่ายขึ้น
ไม่นะ
มันยากขึ้นหรอกเหรอ
ไม่นะแต้มกูไปคนแรกเลย เป็นคนอินาซึมะ
อือ
มีสีม่วงในตัว แล้วก็เป็นธาตุไฟฟ้า
อันนี้รู้สึกคุ้นๆ
ชิล
เฮ้ยหรือว่าเราใช้ไปแล้วอ่ะอันเนี้ยเราถามคำถามนี้กันไปยัง
ชิลเย่
เคยมีแบบสีม่วงในตัวแล้วเป็นธาตุไฟฟ้ามั้ง
เออเราเริ่มไม่เหมือนเดิมหรอกอันเนี้ย
เออลืมไปหมดละ
<chuckles> อันนี้ใช่เลย
สีม่วงธาตุไฟฟ้าก็มีอยู่คนเดียวแล้วป่าวะเฮียไอ้เฮียมีคนนี้ก็มีนี่หว่าไม่แต่ก็ทุกคนจะเลือกคนนี้ทุกคนไม่มี
เหี้ย ไอ้นี่มันอะไรวะ
ทางเลือกอันนั้นหรอก
อันนั้นคืออะไรวะเนี่ย
โอเคคุณเลือกตรงนี้แหละ
เบเน็ต
ชิวเย่
เบนเน็ตเป็นคนมันสตั๊ด
<chuckles> พร้อมแล้ว
พร้อมจ้
กูมีไปตีบ
ไม่ผิด
า
อสขอร้องนะ 1 2 3
หรอกมั้งลูกข้อเนี้ย เฮ้ย <laughs> กูจำได้เลยอะ คุกกี้เนี่ย กูจำแม่นเลยอะ แล้วกูก็แบบไม่เลือกแล้ว
ไอตาสีม่วง
อันนี้คือโกรธส่วนตัวดิ
ไม่ใช่ เห็นเปล่า ดรีมยังไม่เลือกเลย
เย
ดีนะไม่หยิบอะไร
้มีผู้ท้าชิงกับกูมาแล้วทุกคนมีอะไรเด่นปะ
เราลุมแกล้งไอ้กากันปะไม่มีฉันไม่มีอะไรเด็ด
ไม่เกี่ยว เนี่ยกดเลยไหม Raiden เนี่ย
ไม่เอา
เออว่าใจ
<chuckles> จะได้มี <chuckles>
จะรอจะรอเทปไฟ
กู
เอาไฟฟ้าไปก่อนนะ
ไม่เอาเอาไฟเปล่าๆไม่เอาคำว่าฟ้า
<chuckles>
ก็เนี่ยถ้ามึงกดไรเดนเดี๋ยวข้อหน้ากูเปลี่ยนให้เลยคนผู้หญิง
เออ
ไม่เอา
ที่เป็นธาตุไฟฟ้าแล้วก็เป็นเทพ
จริง
ไม่ต้องพูดว่าเป็นผู้หญิงที่ทำกับข้าวไม่เป็น
<chuckles> โอ้โฮ
คนที่มี skill ประจำเมืองเป็นตัวสี่ดาวเท่านั้น
ฮะ
skill ประจำเมืองคือยังไง
skill ประจำเมืองคือที่ไซเคยถ่ายทอด
อ๋อ พลังวิญญาณ อะไรงี้เหรอ?
อ๋อ
ฮะ แล้วอะไรนะ ขออีกรอบ
เป็นตัวสีดาวปะ
มี
แล้วก็เป็นตัวสี่ดาวเท่านั้น
อ๋อต้อง 4 ดาว
แต่เป็นพลังของเมืองอะไรก็ได้ใช่ไหมแพทใหม่
ใช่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 
อืม
ก็ต้องเลิกอันนี้กันแล้วแหละ
เดี๋ยวนะมึง
ๆหรอนี่ยังไม่รู้เลยจะเลือกอะไรอ่ะ
จริงอ่ะ
มันเยอะไปหมดเลยอ่ะถ้าอันนี้ก็ตัวที่มีทุกคนแน่ๆจะเลือกกันไหมวะ
กูเลือกนะ
กูก็เลือกนะ
เลือกนะแต่เลือกอะไรไม่รู้
ไม่เลือก
<laughs>
ไม่เลือกเหรอตัวเนี้ย มันต้องเลือกเปล่า?
เลือกเลือกเลือกกูเลือกกูเลือก
เออ
กูเลือกนะหนึ่ง
ใช่
เอายังเอายัง
เอาละ ทรายอะ
เออก็ได้
ก็ได้ <chuckles> ดูไม่ค่อยจำยอมไงไม่รู้
ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยครับ
หรือมั่นใจในตัวเองเข้าไว้
เฮ้ยคุณต้องมั่นใจสิเปล่า
เอานะ 1 2 3
อือ เออ เออ
คือตอนแรกเลือกลินเน็ตด้วย
เออ <chuckles> ทำไมไม่เลือก Lynette อะ <chuckles>
เห็นว่าเออไหนๆน้องก็เป็นตัวใหม่ไงคือลินเน็ตเราเคยเลือกกันไปแล้วคลิปที่แล้วไงเออ
เออกูก็เลือกน้องเพราะว่าน้องเป็นตัวให่ม่คิดว่าทุกคนน่าจะเลือกเออ
ไม
ตัวใหม่แล้วเป็นตัวแจก่
ไม
โอเคตอนนี้เราได้ผู้ท้าชิงละ
น้อง
ไม่ กูจะไม่แพ้หรอก
ในที่สุดเราก็คะแนนเท่ากัน
ไม่เอา แพ้ ไม่แพ้
คราวที่แล้วมันก็เป็นคนไปตีบอส
<chuckles> คราวนี้มันก็ไม่ใช่กูไง มา
ใช้สื่อเวทเป็นผู้ชายแล้วก็ตอนใช้ skill จะไม่ควักอาวุธออกมา
<laughs> ใครเหรอ
แบบว่าตอนเวลา
ไอ้พวกที่มันเป็นลอยๆอยู่ข้างหลังตอนเก็บทีเดียวป่ะเออ
อื
แต่ระหว่างนั้นก็คือไม่เห็นมันแบบ
ม
ขึ้นมาเลย
ทำไมทุกคนดูรู้วะแต่กูไม่รู้เลยอะ
รู้ดิทำไมจะไม่รู้วะ
มัน มีอยู่ประมาณสองช้อยแต่ไม่รู้ว่าใครจะเลือกอันไหน
กูว่าต้องเลือกอันนี้
<chuckles>
no matter what มันต้องเลือกอันนี้
กูยิ้มแห้งอะ <chuckles> เออเอออ๋ออืม
ผู้ชายใช่ไหมที่ดีมบอก
ใช่ปะ
ใช่ปะวะ
ผู้ชายใช่ ใช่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 
เออใช่ใช่
ลืมโจทย์เฉย
ลืมเปิดกระนั้น
อะไรครับเนี่ย
ขอโทษพอดีว่าเพิ่งคิดจดมา5
มา
นาทีแล้วพร้อมนะทุกคน
อ่ะฮะ
หนึ่ง
<chuckles>
สองสาม
เออ ขอบคุณนะ ที่กูอาจจะรอดแล้วหรือเปล่า <chuckles>
แล้วมันต้องหยิบเฮโซเหรอบ้าจริงทำไมดีไม่เข้าข้างกูวะรอบเนี้ย
อ้าว
ก็คิดว่าทรายก็น่าจะเลือกเฮโซเว้ยเพราะว่าทรายก็น่าจะรู้ว่ากะจะเลือกเฮโซแล้วกะมันก็น่าจะไม่เลือกอะไรนอกจากลูกตัวเองแล้ว
เดี๋ยวนะ <laughs> รู้สึกว่าเกมส่วนใหญ่จะเป็นเดาใจกูนะ
กะมันเดาใจมันเฉยเลย
งี้ก็มองหน้าละมุดแหละแต่เขาน่าจะเลือกนะ
ต่อไป
มันไม่ทันแล้วไง รอบหน้ามันก็ไม่มีโจทย์นี้แล้วเพื่อนรัก
<laughs> เดี๋ยวมันมีอะไรเดี๋ยวก็เลือก
เดี๋ยวรอบหน้าเอาโจทย์เดิม
เชื่อกูเชื่อกูโจทย์เดิมเรื่องไฮโซเหมือนเดิม
เนี่ย
แล้วเฮโซเหมือนเดิม
โคตรเลวเลยทุกคนดูมันนะ
<laughs>
อยากเห็นทรายตีบอสอะ
มันเลวแบบนี้
เออเห็นใจตีบอล
อะไรวะ
<chuckles> เลยแกล้งตาย
คือทุกคลิปที่เป็นคลิปตีบอสกับผมก็ตายก่อนเสมอพวกคุณยังอยากดูอะไร
เออทุกคนตายทั้งนั้นโกโก้
นี่คือข้อสุดท้ายที่จะได้ตัดสินว่าทรายจะเป็นคนไปตีบอสหรือไม่
ดีมแพ้เร็ว
เนี่ย
ทุเรศไม่
จะได้สนุก
เป็นคนที่ผมสั้นจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้แล้วก็ต้องใช้ดาบใหญ่
อือหือ อือหือ คือในหัวที่จะเลือกอะมันมีแต่ว่าไม่รู้ทุกคนจะเลือกหรือเปล่า
มาเลย
เดี๋ยวนะจดคือแล้วดูก่อน
เออนั่นน่ะดิ
เออ
โอ้โหคนนี้หรือคนนี้วะเนี่ยปวดหัว
ทำไมมีคนเลือกเลยวะกูยังไม่มีเออ
เอาขอนิยามคำว่าสั้นว่าแบบไม่คือไม่เลยไหลใช่ไหม
ใช่ใช่สั้นแบบสั้น
สั้นเลยเหรอต้องเอาแบบสั้นเท่านั้นเลยเหรอ
สั้นสั้นแบบ skinhead อะ
สั้นเลยอะ สั้นโอ้โหเดี๋ยว <laughs> สั้นแบบ
skinhead ไม่มีนะเกมเนี้ย
skinhead กูอยากเห็นเลยเลือกอะไรมา
skinhead มีเป็น NPC นะ
<chuckles> หมอนี่ก็น่าสนใจหมอนี่ก็ได้
มันมีคนให้เลือกเยอะเกินอ่ะ
นี่ไงเกมเดาใจคอนเซปต์เกม
เออ
แล้วคือผมสั้นดับใหญ่ไม่งมีเป็นล้าน
เดียวเอง
เฮ้ยนิดเดียวเรารู้ๆกันอยู่ว่าเราจะเลือกอะไรลองเชื่อมจิตกันไหม
ไม่เชื่อม
ไม่เชื่อมด้วย <chuckles>
เอาคนนี้ก็ได้ ผมเตรียมตัวไปตีบอสดิ
ตายแบบร้องไห้
ยังไม่ร้องจะไม่เสียน้ำตาให้คนอย่างพวกเธอไม่
กูดูแบดบอยมากเลยอะกูติดหนวดอะโอเค
เจ็บจี๊ด
โอ
ทุกคน
อืม
เคมา
พร้อมยัง
อ่ะฮะ
<sighs> หนึ่งสองสาม อ้าวเล็กอะอ้าว
อะ
เพิ่งโหลด
เดี๋ยว
เมื่อกี้ก็จะเลือกชงหยุนอยู่แล้วด้วย แต่กูก็ไม่เลือก
อะไรวะ
แล้วกูก็เปลี่ยนมาเลือกน้องแทน
กูอุตส่าห์เลือกช่วยทราย
เอา
ทรายทรยศกูเฉย
กูหยิบฟิล์มเรียนมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็แบบเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกชงหยุนปะแล้วก็แบบเฮ้ยแต่ไม่ได้เล่นชงหยุนแต่มันต้องเป็นปีแล้วคงไม่เลือกกันหรอก
อุตส่าห์ช่วย
กูตอนแรกจะเลือกชงหยุนแต่รู้สึกว่าน้องเฟมิเนตน่ารักกว่าก็เลยเลือกน้อง
อ๋อ รู้ไหมว่ากูเมนชงหยุนน่ะหือ
จริงอะ และไอ้ชายอะ
หือ หือเออ
โอเคเราไปข้อต่อไปกันดีกว่า
เออ <laughs>
ก็ใช้ <laughs> ชีวิตเวลาการเลือก
เดี๋ยวพูดยากเฮ้ยแต่ว่าข้อต่อไปคือข้อตัดสินของพวกมึงว่าทำไมกูเศร้าจังข้อต่อไปคือข้อตั
แล้วทำไมเป็นกูแทนอะ
ดสิน
ทำหันสุด
ของกะและทรายแล้วกูก็ต้องเป็นคนตั้งโจทย์
ๆอือหือ
ข้อนี้ก็คือ
เออ
ผู้ชาย ที่มีผมสองสี
แค่นี้เหรอ
ใช่
เชี่ยแล้วดีมจะเลือกอะไรวะ
นั่นน่ะส
แล้วถ้าเราเลือกิไม่ตรงกับดีมเนี่ยมันก็ต้องคิดข้อใหม่
นั่นน่ะสิใช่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 
<laughs> ดีมึงคิดอะไรอยู่วะเนี่ย <chuckles>
แป๊บนึงนะ
คนต้องรู้อยู่เลยอ่ะกูใบให้เพิ่มด้วยอ่ะ
โอ้โฮ
เอามา
มีสีเขียวในตัว
อื
ผู้ชาย
ม <chuckles>
ตัวนั้นไอ้กะมีเหรอไม่มีแล้วตัวนี้มีสีเขียว
ตลกแท้
เอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคนมีตัวนี้ปะวะกูเลือก
นี่อืม
นั่นน่ะสิดีม
ตัวที่น่าจะมีทุกคนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า
อ้าว
กูต้องเลือกตัวที่ทุกคนมีสิเชี่ยนี่กูใบให้ด้วยนะเนี่ยว่าทุกคนมี
เวรกรรม
ก็ต้องเลือกอันที่ทุกคนมีอยู่แล้วสิในฐานะคนคิดโจทย์อ่ะ
อ้าวก็ต้องใช่สิวะ <chuckles> คนอะไรอย่างงี้
ไม่งั้นคนใดคนหนึ่งจะเลือกยังไง
<laughs> ถ้ากูกับทรายเลือกไม่เหมือนมึงมึงไปตีบอสเลย <chuckles>
สัตว์ทุเรศ
อะไรคือโจทย์เดิมเหรอแต่แบบ
โจทย์เดิมโจทย์เดิมแต่ดีมเปลี่ยนให้เป็นตัวที่มีทุกคน
จะเดิม
มึงแน่ใจนะว่ากูมีอะ
มี
ว้าว <chuckles>
ยังไงก็มีมันต้องมีตรงตัวนี้มันต้องมีแบบมันเทปอะ
ของมันต้องมี
หรอก็จะกัดไมโครโฟน
ที่ทุกคนมี
ทรายอย่าเพิ่งกิน
จริงๆ
<chuckles> ทรายเทะใหม่แล้ว
โอเคเอาเหอะ
เออเอาวะ <chuckles> มาดิ
กูไม่เพิ่มให้ได้นะเว้ย
ไม่เอาแล้วโอเคได้แหละมา
โอเค หนึ่งสองสาม
<chuckles>
อี
ถ้ากูเลือกเคอฉิงมันทำไง
มันมีเขียวกี่โมงแล้วมันเป็นผู้ชายกี่โมงวะ
<chuckles>
เชี่ยกูต้องอะไรกันด้วยข้อต่อไป
ไม่หมายถึงตอนที่มันแจกตัว 5ดาวฟรีแบบถ้ากูไม่ได้เลือกพี่ติ๊กมาทำไงวะเนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้คือกูอยากดูมากเลยแบบไอ้กาเพิ่งจะมีเองเนี่ย เป็นผู้หญิงที่มีตาสีม่วงไซส์กลางและใช้ดาบเล็ก
อันนี้มันม่วงปะดิมชอบเดี๋ยวม่วงเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงเดี๋ยวส้มอยู่
มึงบอกคนตาบอดสีเลย
เออมีหลายสีอะ
เดี๋ยวไอ้ดิ <laughs> เชียงหลิงมันยังเด็กมันยังบอกแดงมันยังส้ม
<chuckles>
เออผม
มึงจะ มึงมั่นใจแล้วเหรอ
กูไม่รู้แล้วกูก็ไม่รู้ช่างแม่ง
ไม่ใช่
มา พร้อมหนึ่งสองสาม
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย กูจะไม่แพ้หรอกกูอาจจะรอดแล้วหรือเปล่า
ในที่
ฮะ อ้า
ไอ้กาดอะไรนี้คือเกลียดชิโนบุไปยาวๆ
Yes ชิโนบุแม่งทำผิดมากอะแล้วประเด็นคือชิโน
แม่งเอ้ย
กูเห็นว่าเมื่อกี้มันมีชิโนบุกับลิเนตโผล่มาแต่กูคิดว่าดีมน่าจะเลือกลิเนต
กูเลือก กูเลือกลิเนตไปแล้ว
แล้วเปลี่ยนทำไม
ไม่นะกูเพิ่งปั้นมาทำไมเป็นกูอ่ะเฮ้ยมันไม่ควรจะเป็นกูดิแล้วเมื่อกี้กูคาดหวังว่ากูจะเจอหน้าเคอฉิงอะ แต่แบบ
ตอนแรกก็มองหน้าเครื่องฉิงแต่แบบอันนี้เรียกสีชมพูป่ะหรือม่วงดีแต่ก็แบบสิ่งนี้สำหรับดีมถือว่าชมพูหรือม่วง
แล้วพอกำลังจะกดเปลี่ยนตัวก็หันไปเห็นชีชีก็แบบหรือมันจะแบบ
โอ้โห
ว่าพลิกล็อก
ดีมไม่มีทางหยิบชีชีแน่นอนอะ
เฮียกูไม่มีทางเลือกชิชิ มันไปไหนแล้ววะ
มันเป็นสละชีพ
อย่ามาคิดสั้นกลับมา
กาอย่าทำอัตวินิบาตกรรมตรงนี้สิ
มาเลือกตัวให้พวกกูพลัง
เราจะ อนุญาตให้กะเลือกตัวอะไรก็ได้ไปตีนี่เราให้สิทธิพิเศษไอกะในการมาเลือกตัวช่วยได้ด้วยว่าอยากได้ตัวช่วยอะไร
อ้าว
อยากให้พวกกูทำอะไร
เออแบบอยากได้ฮิวอยากได้เกาะแต่ได้หนึ่งครั้งนะ
เย็ดแค่ นั่นน่ะสิ
คนละหนึ่งครั้งแต่ว่าต้องเลือกก่อนนะต้องเลือกก่อนว่าจะเอาตัวอะไรแล้วทีนี้กูถึงจะไปสุ่มให้
ในนึก เป็นบอสน้ำนี่กูตายเลยนะ
เอ้าเลือกมาแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้ก็เลือกอยู่แต่เอาดีไหมวะเออดีแหละมันคงไม่โดนหรอกตัวนงตัวน้ำมาพร้อมแล้วโว้ย
บับเอาอะไรดีสองตัว
เออต้องเลือกบัฟก่อน
คาสึฮะก็ตอบโจทย์ดีนะ
เอาคาซึฮะใครดีจ๊ะ
คาสึฮะสายแล้วก็ดีมก็จะเป็นอยากเห็นโพลาสตาร์เอาไว้ฉายมาดิ
<laughs> โอ้น้ำกับน้ำไปสุดเอ้ยเดี๋ยวเราไปสุ่มบอสกันก่อนป่ะก่อนแล้วนะ 1
อืม
จ้า
2 3เฮ้ย
คงไม่โดนหรอกตัวนงตัวน้ำ ไอ้ดีมสูบอะไรเนี่ย น้ำมันมีอยู่4ช่องยังไปโดนอีก
เอางี้ป่ะล่ะ
กูเหลือจะเชื่อแล้ว
เอางี้ป่ะล่ะระหว่าง ไอ้เหี้ย
กับ
ระหว่างสุ่มบอสใหม่แต่ว่ามีคนช่วยได้แค่คนเดียวกับ
อืม
เอาเนี่ยแหละสุ่มอันนี้แล้วก็คนช่วยสองคนที่กูก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
โอ้โห <laughs> สุ่มบอสใหม่ได้ไหมครับไม่งั้นกูจะต้องตียันวันพรุ่งนี้มึงจะอยู่กับกูไหมล่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวกูจะเลือกว่ากูหรือทรายจะเป็นคนออกซึ่งเราจะดีสองกัน
อันนี้ก็คือพวกเราไม่มีสิทธิ์เลือกให้ไม่มีสิทธิ์ให้กะเลือกตัวช่วยใหม่แล้วนะเพราะกะเลือกไปแล้ว
เออมึงมากดดีสองในช่อง
เออโชคชะตากรรมด้วยมือตัวเอง
เอ
โอ้ยเหี้ยกู
อ ดีสองอะไรกะ
ไหนไหนนะ
ในไอควายดี
ช่องอีกช่องหนึ่งอะ
อ๋อเหยียดเคเหรออุ้ย
ชื่อช่อง
ชื่อช่องว่ายัง
<laughs> 1 2 1 โชคชะตาแม่ง
สรุปโดนน้ำเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะกลับห้องเดิมก่อนแล้วค่อยมาดูดีมโอเค
โอ้ย <chuckles> กูขอร้องล่ะมึงเห็นไหมมันมีอยู่4สีเนี่ย
เข้ากันมาแล้วเนาะ
เออไป
1 2 3
<chuckles>
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยชั่ว
อะไรอ่ะ โอ
สแพนคือใครวะ
อ๋อย
้ที่อยู่ในเหมือง
อ๋อ
ไอ้ที่เป็นงูยาวๆ
อ๋อไอ้หนอนนะ
ใช่
ไอ้ดีมีอันติเปล่าไปเก็บอันติก่อนไป
เออไม่มี
อืม
ช่วยด้วยนะมันล้ม
เกลียดอ่ะ
กูกำลังพยายามตีมันอยู่
โอ้โฮ ไอ้ เอ๊ย โอ้โฮ เอ๊ย เดี๋ยวกูช่วยนะ
แล้วมันก็เป็นน้ำเดี๋ยวนะแล้วกูเข้าไปช่วยก็คืออ๋อเดี๋ยวกูช่วยไอ้นี่ไหมช่วย
อืม ช่วยลดเลือด
skill E จนกว่ามันจะหมดเวลานาน
อ๋อถ้างั้นก็ไม่ต้องเก็บอันติ
นานมาก ตลอดไปเลย
หรือว่ากูจะ
ล้อเล่น
skill E 10 วิแล้วก็ ulti แล้วก็ออกให้ใจนับ10 วิ
กูไม่มีที่จับเวลาเดี๋ยวกูบีบโทรศัพท์แบบ
ไม่เป็นไรมึงนับเลยก็ได้ 10 9 8ไปเลย
นับสดก็ได้
เนี่ยกูว่าแกล้งกะหรอก19 8
อย่าแกล้งกูดิ <chuckles>
อันนั้นก็แล้วแต่บุญแต่เวรแต่กรรมมึงจะแกล้งมันหรือเปล่า
<chuckles> เรื่องนี้มันแก้ปัญหาได้ด้วยการไม่แกล้งไง <chuckles> รอบนี้น่าจะง่ายมากเลยนะเนี่ย หือลงสนามด้วยความสง่า
Let's go
มาเลยเหล่าซีฟูด ตีมันสิวะ หือ ชิว อุ๊ย
กำลังจะพูดว่าชิว
<chuckles>
ยังไม่ทันขาดครับ
ชายช่วยหน่อยสิ
เอาเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ยัง ยัง ยัง ยัง
กูวิ่งกลับแทบไม่ทันเหี้ย
<laughs>
วิ่งกลับ
ทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ มายืนกับชายแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาหากู
จริงๆเธอก็ตีหินได้นะฟูริน่า
<laughs> ไม่ตาย เฮ้ย อ้าว
อ้าว
แย่แล้ว
สายชิบหายแล้วมันจะไปตีเราต่อสาย
อ่ะยื้อไว้ให้อ่ะยื้อไว้ให้
ชายอย่า warp มาเร็ว <chuckles>
ไม่ว้าวก็ถ่ายสถานการณ์อยู่
คาซึฮะ นักข่าวกำลังโดนอยู่
ในขณะที่ไอ้ชายคือว้าหนีมาแล้วอะ
ผมกำลังหลบ
หือ ไอ้ชาย
ผมกำลังหลบลูกหลงทุกอย่างให้อยู่
มาแล้วครับ
คือเลือดเด็กเจ๋
เลือดเท่าไหร่วะเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยเผลอไปโดนกดโดนปุ่มอี
<chuckles> แอบช่วยเหรอ ขอบคุณมาก <chuckles>
ไม่เห็นเลือดตัวเองอ่ะคือหาเลือดประมาณไหนวะตอนนี้
เลือดครึ่งหนึ่ง
โอเคยังถ่ายต่อได้
เดี๋ยวนะกลายเป็นคาสนะไม่กลายเป็นผู้ประสบภัย
ไอ้ซีฟูดจะมาช่วยกูตีทำไมเนี่ย ช่วยตีอันนู้นดิ ไม่ใช่ตีอันนี้โอ๊ย
เสีย
ๆ โดนไถหน้า โอ๊ย โดนไถอีกรอบ <chuckles> เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ๆ ๆ ฮิวสู้ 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 <chuckles> ชายมาเร็ว มาเร็ว
เอาเลยเหรอไอ้ไซ
มาเร็วเวลาเฉิดฉายแล้ว เออ นั่นแหละโดนเออ
อย่าลืมนับ 10 วินะไอ้ชายกันจะตาย
ชายอัลติเร็ว
หมดเวลายังอ่ะหมดเวลายัง
เย้โอเค
เดี๋ยวกูช่วยยิงเดี๋ยวกูช่วยยิง
โอ้ยจะโดนเราดิมหลบหลบหลบดิมหลบ
เออ กูมาแต่กวนมัน
โอ๊ย โอ้โฮ มันคืออะไรวะ ปลดปล่อยแสงพลังบริสุทธิ์สดใส
คือเธอต้องใช้ไอ้หินสีฟ้านั่นไงไอ้ลูเมนสโตนอ่ะ
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ
กูช่วยลดเลือดมันให้กระปิดหนึ่งเมื่อกี้สุดๆนะ
ไม่ใช่ ไอ้ชายมันช่วยตีเลย <laughs> อันนี้คืออะไรบริการพิเศษเหรอ?
กูช่วยตีไปกระปิดหนึ่ง
<chuckles>
อันนี้มันไม่เผลอแล้วมั้ง <chuckles>
โอ้ยมันมาตีผมทำไมเนี่ย
มันมาวัดกูทำไมเนี่ย
ถ้าไม่มีเสานี่กูตายไปแล้วเนี่ย
ก็เป็นช้อยที่ดีนะในการหยิบฟูริน่ามา
แต่ อุ๊ย มด
อ๋อเลือด
ระวังนะครับ ตรงนี้มันเป็นไซต์ก่อสร้าง อันตรายมาก
ผู้ประกาศข่าวกูเขาลงทุนจังวะ
<laughs>
เขาแบบทำทุกอย่างได้เพื่อข่าว
กรุณาเพิ่มเงินเดือนด้วยจ้ะ
กรุณาติดต่อที่ออฟฟิศผมด้วยผมอยากได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นจริงๆก็ถ้าให้ก็เอา
ฮิวไหมคะ?
แบ่งคิวให้ผู้ประกาศข่าว
<laughs> ตอนนี้
สรุปใครประสบภัยวะเนี่ย
อันนี้คือเลือดบอสตอนนี้ทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้นเลือดกูเนี่ย
ตายแล้วจะตายแล้วจะตาย
อ้าว
<laughs> กูเนี่ยตายแล้ว
แล้ว
อุ๊ย มันไปไถชาย ไถผู้ประกาศกูด้วยโอ๊ย
กูยังอยู่กูยังอยู่ เฮ้
โอ๊ย
ยเก่งมากซีฟู้ด
เย
โอ๊ย โอ้โฮ
้
เย้ กูตายไป
ใช้เวลาทั้งหมด12นาทีครับ
มันไม่หนักไปหน่อยเหรอเนี่ย
เฮ้ยคราวนี้ดูแบบว่าดูมีทรงกว่าคราวที่
อืม
คือรอบที่แล้วมันมีเงื่อนไขไงก็เลยเข้าไปช่วยแต่ว่ารอบนี้เงื่อนไขมันคือหินแล้วผู้กำกับมันพูดไว้ว่าอย่าใช้
แล้วคราวที่แล้ว แต่เพราะว่ามันไอ้นี่ไงมัน
เพราะจริงๆอะคนใช้ก็คือ
เพราะว่ามันไม่ใช้มัน
คนใช้ก็ต้องเป็นไอ
อืม
ก็ไอ้นี่ไงไม่ใช้ก็ชนะได้ก็เอ้ยไม่ต้องใช้หรอกแต่คราวที่แล้วมันไม่ใช้แล้วมันชนะไม่
ดีม
โอ้โฮ
ได้ก็เลยอ๋อใช่ใช่ไป
<laughs>
จะตีบอสรายสัปดาห์ไหม
ไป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 เฮ้ยเดี๋ยว
ตีสิ กูรุ
เจ
เราจะจบ
กูรู
ชายไปแล้วอ๋อใช่เราต้องจบคลิปก่อน
คลิปก่อน จบคลิปด้วยกัน
หนึ่งสองสาม
อืม
ฮะหนึ่งสองสามอะไรทำอะไรอะอ๋อโอเคตี
ฮะอะไรเหรอ ฮะ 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 ไม่มี <laughs>
อยู่ดีๆมันก็นับมาแล้วกูแบบฮะหนึ่งสองสามทำอะไรวะ
1 2 3 <chuckles>